ค่ะและในช่วงนี้ของรายการค่ะก็มาอยู่กันที่อำเภอทองผาภูมิค่ะกับท่านนายกประเทศบุญยงค่ะนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมินะคะซึ่งจะมาในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และรัฐบาลได้มีการผ่อนปรนมาตรการระยะที่สามค่ะ อยากทราบถึงในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ในเรื่องของแนวทางของทางอำเภอทองผาภูมิเองที่จะมีการส่งเสริมให้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในส่วนของการจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรค่ะ
ครับก็สำหรับในส่วนของอำเภอทองผาภูมินะครับ ทางท่านนายอำเภอทองผาภูมิท่านสืบสายศักดิ์โสภิตนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้มีนโยบายนะครับที่จะให้ พี่น้องชาวอำเภอทองผาภูมินะครับได้มีรายได้นะครับ จากการท่องเที่ยวนะครับจากการขายผลผลิตนะครับทางการเกษตรนะครับ จากการที่เราได้มีปัญหาเรื่อง การแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับที่ผ่านมาแล้วก็ขณะนี้รัฐบาลก็ได้ผ่อนปลนระยะที่สามแล้วนะครับก็ทำให้
ค่ะ
สามารถเปิดกิจการบางอย่างเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่อำเภอทองผาภูมินะครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เราเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ
ค่ะ
มีชาวสวนผลไม้ปลูกทั้งทุเรียนปลูกทั้งเงาะมังคุดลองกองนะครับ
ค่ะ
มากมายแล้วก็ในช่วงนี้ ประกอบกับเป็นช่วงที่ผลไม้กำลังออก ผลิตผลพอดีนะครับก็ชาวสวนก็ได้นำผลิตผลทั้งเงาะทั้งทุเรียนมาวางจำหน่ายกันนะครับ ตามริมทางบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งในสวนของตัวเองก็เปิดให้
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าไปเที่ยวชมถึงในสวนได้ไปซื้อถึงในสวนได้
ค่ะ
นะครับของสดๆจากสวนแล้วก็ทางอำเภอทองผาภูมินะครับก็มี โครงการที่จะ จัด กิจกรรมนะครับให้พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ได้นำผลิตผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะก็ดีทุเรียนก็ดีหรือผลไม้ที่มีอยู่ในสวนตัวเองอ่ะที่ออกผลแล้วขณะเนี้ย มาวางจำหน่ายได้ที่ หน้าที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิซึ่งจะมีงานตั้งแต่วันที่ สี่ถึงวันที่แปดนะครับซึ่งอันนี้
ค่ะ
ท่านนายอำเภอก็ จะ จัดล็อกให้กับชาวสวนนะครับได้เข้าไปขายฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่า เราจะเน้นไปที่ชาวสวนของทองผาภูมิจริงๆอันนี้ก็เพื่อเป็นการ ให้ชาวสวนนะครับได้ ขายผลิตผลของตัวเองได้เพราะว่าช่วงนี้จะเห็นว่าที่อำเภอทองผาภูมิซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก กรุงเทพมหานครมากนักก็จะเริ่มผ่อนคลายมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมาเที่ยวที่อำเภอทองผาภูมิกันมากขึ้นเรื่อยๆก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อ
ค่ะ
สินค้าทางการเกษตรผลไม้นะครับของทองผาภูมิแท้ๆได้นะครับก็ ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาสัมผัสความเป็นธรรมชาติของอำเภอทองผาภูมิของเราได้ครับ
ค่ะ และที่เห็นอยู่ในมือของท่านนายกค่ะ อันนี้เป็นเงาะผลิตผลจากทางอำเภอทองผาภูมิเองด้วยใช่ไหมคะ
ก็ขอการันตีครับอันนี้ที่เห็นก็คือเงาะที่ปลูกในพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิเลยนะครับอันนี้เป็นเงาะ ที่สวนบำรุงสุขนะครับของป้านาลีนะครับอยู่ที่ตำบลลิ้นถิ่นอำเภอทองผาภูมิของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปกติแล้วเนี่ยก็จะเก็บจากสวนไปวางขายที่ตำบลหินดาดนะครับใกล้ๆพุน้ำร้อนหินดาดนะครับริมทางนักท่องเที่ยวก็สามารถแวะซื้อได้นะครับบริเวณ ร้านสินค้าชาวสวนที่ตำบลหินดาดครับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะเห็นสวนจริงๆก็เข้ามาที่ตำบลลิ้นถิ่นได้เลยนะครับ ป้านาลีแกก็ให้การต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับทุกคนนะครับเป็นอย่างดีครับ
ช่วงนี้ค่ะเราจะไปพบกับคุณวรังคณาแดงแสงและคุณฤดีศรีทอง ซึ่งจะได้พูดคุยกับคุณนารีคนขยัน เจ้าของสวนบำรุงสุขตำบลลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะขอบคุณคุณณัฐพัฒน์เหลืองพุทธชาตินะคะน้องตูนพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิค่ะ ท่านนายกประเทศบุญยงนะคะ วันนี้ท่านนายกพาพวกเรามาที่สวนที่ลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี คงไม่ต้องบอกนะคะว่าสวนอะไร
ค่ะ
สวนเงาะค่ะ วันนี้พี่แตงโมกับพี่ฤดี
ค่ะวัน
ลุยถึงที่เลย
ใช่ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเอ่อ
ทองผาภูมิ
ทองผาภูมิค่ะที่
ที่ลิ้นถิ่นค่ะ
สวนบำรุงสุขนะคะและที่สำคัญวันนี้เราอยู่กับคุณนารีคนขยันค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีพี่
สวั
ะ
นาลีค่ะ
สดีค่ะ
นารีคนขยันค่ะ
ค่ะ ชื่อสวนอะไรนะคะพี่
สวนบำรุงสุขค่ะ
สวนบำรุงสุขนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สมชื่อจริงๆค่ะ พี่นารีคนขยันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวนบำรุงสุขเป็นสวนเงาะที่ปลูกแบบผสมผสาน
ใช่
มีทั้งเงาะทุเรียน
ลองกอง
ลองกอง
มังคุดค่ะ
มังคุด
คุณเห็นอะไรบ้างอะแก้วมังกร
ใช่ ใช่แก้วมังกรทุเรียนอยากจะบอกว่าทุเรียนสวนนี้อร่อยมากเพราะว่าไปแอบชิมมาแล้ว
เออเมื่อสักครู่นะคะกระลอกชิมก่อน
ค่ะ ใช่ ใช่
แสดงว่าปลอดภัย
ค่ะปลอดสารด้วย ทราบข่าวว่าที่นี่นะคะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะใช้ในเรื่องของอินทรีย์นะคะแต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องให้คุณพี่นารีเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ ใช่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่นี่เขาปลอดสารด้วยนะคะ
ค่ะ
วิกฤตโควิดต้องขอบคุณมากให้เราได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนด้วยนะคะค่ะ
อืม ค่ะ
ให้พี่มารีเล่าให้ฟังนะคะว่า จุดเริ่มต้นของการทำสวนผสมผสานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนตอนแรกนะคะ ก็มาซื้อตรงนี้ก็ทำเป็นสวนยางพาราค่ะ ทีนี้แฟน
ค่ะ
แฟนเขาไม่ชอบกลิ่นน้ำยาง เขาก็เลย คิดที่จะทำเป็นสวนผลไม้ปลอดสารของอำเภอทองผาภูมิค่ะ
อืม
ก็เลยเอาเงาะกับทุเรียนมาปลูก
ค่ะ
แล้วก็ดูแลแบบ เป็นคือตั้งแต่เริ่มปลูกมาก็ดูแลแบบเป็นของชีวภาพมาตลอดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือการดูแลเอาใจใส่รดน้ำอะไรเงี้ยค่ะขอโทษนะคะ
ค่ะ
อืมช่วงนี้เราก็ยังเว้นระยะห่างกันอยู่แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่ที่สวนเราจะเน้นปลอดสารนะคะ ไม่ไม่เน้นเคมี คืออยากให้ทุกคนได้ทานแล้วปลอดภัยอะค่ะ เพราะตอนนี้ทุกคนบริโภคกับแต่สารเคมีกันเยอะ
อืม
ผลไม้เราอาจจะไม่ไม่รสจัดหวานเหมือนที่เขาใส่ปุ๋ยหวานหรือว่าเขาเร่งกันนะคะ ของเราจะเป็นธรรมชาติเขาเราใช้น้ำหมักของขี้ค้างคาวเป็นส่วนผสม เราป้องกันการลาด้วยการใช้กำมะถันค่ะ
ค่ะ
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 แต่ที่สำคัญคือสุขภาพของคนสวนด้วยต้องมา
ใช่ค่ะสุขภาพ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่หนึ่ง ทำเพราะความสุข
ใช่เราเราทำด้วยความสุขทำได้ได้คือเราเรารักต้นไม้เหมือนรักลูกเราเลยค่ะ เราดูแลเหมือนลูกทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะเจ้าของสวนเองก็มีโรคประจำตัวมีก็คืออยากจะให้ทุกคนกินแล้วปลอดภัยอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าใครอยากจะลองชิมก็แวะมาชมได้นะคะ ตอนนี้เราเปิดสวนอยู่ค่ะให้
ค่ะ เห็นพี่มาลีบอกว่าเกษตรกรจากสายเลือดเลย
ค่ะ
นะคะพี่เขาเป็นคน
อืม
จันทบุรีค่ะ
แฟนนะคะแฟนนะคะสามีค่ะ
เป็นคนจันทบุค่ะ เป็นคนจันทบุรีก็คือเอาความรู้จากการทำสวนที่จันทบุรีมาดัดแปลงทำที่ทองผาภูมิ แต่เราเราดีตรงที่ว่าดินของเราที่ทองผาภูมิเป็นดินที่ดี แล้วปลูกผลผลิตออกมาได้รสชาติที่ดีเงาะก็ได้ความแห้งหวานร่อนกรอบไม่เหมือนที่จันทร์ทุเรียนก็จะได้คือเนื้อแห้งหวานมันค่ะ
อืม
ของที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ความโชคดีของคนทองผาภูมิคือดินค่ะ
ค่ะ
อืม
อากาศด้วยค่ะ
คุณรู้ไหมคุณรู้ดีเอกลักษณ์ของเงาะทองผาภูมิดียังไง
หวานร่อนกรอบคือ
ไม่เชื่อ
อ่าชิม
ต้องบอกให้พี่มาลีเล่าให้ฟังดีกว่า
อ่างั้นต้องบอกค่ะอ่า
<laughs> คือเงาะของทองผาภูมินะคะ เอกลักษณ์คือแกะออกมาเนื้อต้องแห้ง
อืม
แล้วก็หวานร่อนกรอบค่ะถ้าแกะออกมาแล้วติดเปลือกติดติดเม็ดน้ำฉ่ำก็คือไม่ใช่ของทองผาภูมิ
อืม
แล้วขนขนของเราจะต้องสั้นและแข็งแรงค่ะ ขนเงาะทองผาภูมิ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคนเงาะ
ค่ะ ขนเงาะต้องแข็งค่ะ
อ๋อนี่ค่ะนะคะ
จะต้องได้ได้ขนที่แข็งแรง
โอ้โหได้ยินเสียงไหมคะนี่คือเสียงแกะจริงๆนะอ่าเนื้อข้างในค่ะ
<laughs>
ต้องแห้ง
แห้งค่ะ เนื้อใสแห้ง
อ
อืมืค่ะ
ม แล้วกว่าจะได้แบบนี้มีขั้นตอนในการดูแลยังไงคะ
ยากโตคือแต่กว่าจะได้ที่ผลผลิตออกมาแบบนี้คือตั้งแต่การติดดอกคือเราจะต้องดูแลตั้งแต่การติดดอกแล้วก็กว่าจะเป็นลูก แล้วพอเป็นลูกเราก็จะต้องดูว่าทำยังไงให้ให้ลูกติด โดยที่ไม่ต้องใช้ยาขั้วเหนียวไม่ให้มันแบบถ้าบางส่วนเขาจะใช้ขั้วเหนียวนะคะ
อืม
ก็คือลูกจะเยอะของเรานี่ก็คือใช้น้ำค่ะ ใช้น้ำเร่งให้เนื้อขยายโตแล้วก็ให้มันหลุดร่วงไอ้ตัวไหนลูกที่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์มันก็จะหลุดไปเองก็จะเหลือแต่ลูกที่แข็งแรง
อืม อืม
อืม
แล้วแล้วเนื้อเงาะเราจะหนาเม็ดเล็กค่ะ
ค่ะ เม็ดเล็กนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าน้ำเร่งคือ
คือต้องให้น้ำให้เยอะค่ะ คือแล้ว
อ่า
คือจะต้องให้ตรงเวลาคือครบไม่มีพลาดได้แต่วันเดียวค่ะเงาะ
ค่ะ
ให้เงาะเงาะนี่คือดูแลตอนที่เป็นผลผลิตดูยากค่ะ แต่แต่ทุเรียนนี่จะง่ายกว่า ทุเรียนพอติดแล้วก็ให้ให้ไปพอโตเราจะลดน้ำแต่เงาะจะต้องเพิ่มน้ำค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นี้กี่ปีแล้วคะพี่มาลี
สิบสองปีค่ะ
โอ้สิบสองปีปกติปลูกเงาะเนี่ยปลูกเงาะเนี่ยกี่ปีออกลูกออกผลคะ
ค่ะ สามสามปีเริ่มเริ่มเริ่มค่ะ
สามปีสี่ปี พอพอเลี้ยงลูกจริงๆนะคุณฤดี
ใช่ค่ะคืออย่างทราบว่าที่นี่ปลูกแบบผสมผสาน
ใช่ค่ะ
ผสมผสานอย่างไรบ้างคะคุณคุณ
ก็คือเราจะไม่ปลูกปลูกเป็นเชิงเดี่ยวนะคะ ถ้าว่าเราปลูกเป็นเชิงเดี่ยวถ้าเกิดมัน มีบางอย่างที่มันตายหรือว่าราคามันไม่ดี มันก็จะไม่โอเค แต่ถ้าเราปลูกผสมผสาน สมมติว่าปีนี้เงาะถูกแต่เราได้ทุเรียน ทุเรียนราคาแพง แต่ถ้าทุเรียนไม่ดีเงาะแพงลองกองมังคุดอะไรเงี้ยก็จะผสมผสาน เหมือนที่ที่สวนก็มีปัญหาคือทุเรียนตายโดนหนอน เราก็ยังเหลือลองกองในสวนแล้วก็เหลือเงาะค่ะ มันจะได้ balance กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะมันจะต้องผสมผสาน
เหนื่อยเหนื่อยจากน้องเงาะนะคะก็ไปมองน้องแก้วมังกร
ใช่ค่ะ
เออก็จะได้มีกำลังใจ
เราเรามีเรามีสวนที่หินดาดอีกสวนก็คือเราปลูกส้มโอส้มโอเราก็รสชาติดีมากค่ะ แต่เราวันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยว มีส้มโอมีที่นู่นมีลำไยมีหลาย ๆ อย่าง มีอะโวคาโดมีขนุนค่ะ ที่นู่นค่ะ
อืมสวนบำรุงสุขนะคะอยู่ที่ลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุ
สุขค่ะ
กาญจนบุรีค่ะ
รี อ่ะมาในช่วงวิกฤตโควิดกันบ้างค่ะพี่มาลีเป็นไงบ้าง
โอ้โหแย่มากเลยค่ะปีนี้
แย่คือ
<laughs> คือว่านักท่องเที่ยวที่เคยมาแล้วมันจะหดหายแล้วคือทุก จากเคยที่เราเคยขายของที่ที่แผงเรามีแผงขายเองใช่ไหมคะคือไม่มีนักท่องเที่ยวผลผลิตออกมา
ค่ะ
ก็ขายไม่ได้ราคาก็ตกต่ำก็คือทุกอย่างงานก็ที่ทำงานก็คือต้องหยุดกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือต้องมาอยู่สวนดูแลสวนไปรอให้มันพ้นวิกฤตไป
อืม
ก็คือสวนเราดีตรงที่ว่าผลผลิตออกตอนที่เขาปลดล็อกอะค่ะ
อื
อ๋อ
คลายล็อกก็พอดีผลผลิตออกได้วางสู่ตลาดแล้วให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ชม
ม
ค่ะ
อืมถือว่าโชคดีนะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ได้ดูแลต้นเงาะ
ค่ะอยู่
ใช่
นะคะ
กับสวนมาตลอดเลยค่ะ
แต่พอคลายล็อกพอเห็นผลออกมาแล้วเห็นบอกว่านักท่องเที่ยว
ค่ะ เยอะมาก
สามารถเข้ามาเที่ยวในสวนได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เข้ามา มาชิมมาอะไรมาเช็คอินมาถ่ายรูปได้เราไม่บังคับซื้อเราไม่เก็บค่าค่าหัวนะคะ
ค่ะ
คือเข้ามาได้เลยค่ะ ก็คือมาเที่ยวกันได้ค่ะ ของสวนบำรุงสุข
ตัดให้เห็นเห็นเลย
ตัดให้เห็นให้เดินชี้เอาได้เลยต้นไหนต้นไหนค่ะ
เออค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวสนใจนี่จะติดต่อมาได้ทางไหนบ้างคะ
ก็คือเรามีเว็บของสวนบำรุงสุขด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปดสามเก้าเจ็ดสองเก้าค่ะโทรเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะนะคะ เห็นเมื่อวานนี้มากันเยอะเลย
เยอะค่ะ
ค่ะ ตัดสดๆให้เห็น
ค่ะ
นะคะ แถมราคาส่งต้นทุนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
รับประรับประกันเรื่องรสชาติด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะเขาบอกว่าแอบชิมไปเยอะแล้วด้วย
ใช่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ มาดูเรื่องของการตลาดบ้างค่ะพี่มาลีนะคะปีนี้กับปีก่อนๆวางแผนการตลาดยังไงคะ
ปีที่แล้วเราเรายังเราเอาไปคือมันไม่มีวิกฤตแบบนี้เราก็คือไปเปิดเปิดขายที่ที่แผงที่เรามีอยู่ที่หินดาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีรถแม่ค้ามารับจากสวนไปขายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่แต่ปีนี้พอมันมีวิกฤตนี้รถแม่ค้าก็คือเขาก็ลดลงก็คือเขา
มามาซื้อน้อยลง
ยัง
อืมเขาก็อาจจะหาตลาดขายยังไม่ได้อยู่
มาซื้อน้อยลงค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะไปแล้วบางครั้งมันก็ช่วงเมื่อช่วงช่วงอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะจะมีปัญหาคือไปขายไม่ค่อยได้คือนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีเข้าติดต่อเข้ามา
อืม อืม ค่ะ เรื่องของการตลาดค่ะ คุณฤดีเราจะเห็นว่า เอาไปฝากใครๆ สวยไหมคะ
ใช่
สวย
สวยมากสวยมาก
ก็คือแบบเป็นช่อ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นช่อ
ก็คือเอามาจับช่อ
จับช่อ
แล้วก็แบบเป็นลูก
เป็นลูกเป็นเป็นงอกแบบนี้อันนี้คือว่ามัน
คืออย่างนี้พอคือทานได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นช่อคือเก็บได้สามารถที่จะฝากได้
ค่ะ เก็บได้หลายวันค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันอันนี้มันจะมีน้ำเลี้ยงนะคะที่เป็นช่อ
อ๋อมีน้ำเลี้ยง
อืม
มันจะอยู่ได้นานอันนี้มันจะอยู่ได้นานกว่าที่เป็นลูกที่ร่วงๆค่ะ
เอ่อค่ะนะคะ ก็คือสามารถส่งขายได้นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะมีลูกค้าเข้ามาซื้อถึงสวนมาเห็นวิธีในการทำ
ค่ะ
จะบอกว่าโอ้เงาะแพงนะคะ
ใช่
ไม่อยากซื้อไม่ได้มาเห็นการทำงานแล้วเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากค่ะ
นะดูขั้นตอนในการตัดเถอะค่ะคุณ
ตัดก็ต้องมีผ้ารอง
ที่นี่ตัดยังไง
ใช่
ของเราจะไม่ให้เงาะลงสู่พื้นดินเลยค่ะเพราะกันความแรงกระแทกเพราะเงาะมันจะผิวบอบบางเราจะต้องมีผ้าที่รองรับค่ะ
อืม เป็นสแลนสีฟ้า
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วตัดลงมาแล้วเราก็จะต้องมีการล้างผลล้างลาให้สะอาดให้ค่ะ
ๆค่ะ
อืม
เพราะของเรามันเป็นปลอดสารก็จะมีบ้างค่ะที่ไปล้าง
อื
อ๋อ
ม
ค่ะ
ค่ะนะคะพอดีเลยศัตรูนะคะ ก็คือเชื้อรา
ใช่เนี่ยค่ะ
อืม
นะคะ ต้องทำยังไงคะ
อันนี้ถ้าเราดูแลทั่วถึงด้วยการฉีดสารที่ว่าเป็นกำมะถันนะคะไม่เป็นเคมี
อืม
มันก็จะไม่จะไม่เกิดรา
อืม
รานี้ก็มาจากมดอะค่ะมดมันเยอะก็
อืม
อืม
มดเป็นตัวนำเชื้อราได้ดีค่ะ
ค่ะ นะคะ
ที่ที่ไร่ก็จะมีการแล่เอล่อตัวมดก็คือเราไม่ฉีดยาก็จะมีอาหารดักที่โคนให้มันลงมากินนะคะ
อืม หาให้เขาอิ่มไม่ต้องขึ้นไปทำลายยอดดอกอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ค่ะ หลายคนนะคะบอกว่าทองผาภูมิ เอกลักษณ์ก็คือต้องมากินเงาะหน้านี้ด้วยนะคะจะอยู่ไปถึงประมาณช่วงเดือนไหนคะพี่มาเลย
ใช่เงาะด้วยทุเรียนด้วย
ที่ถ้าเงาะทองภูมิก็มันจะมีได้ สูงสุดก็จะประมาณกรกฎาแต่หลังจากกรกฎาไปผลผลิตมันก็จะไม่โอเคเพราะผลมันเยอะ
อืม
ค่ะ
มันก็จะออกเปรี้ยวแล้วเปลือกจะหนา
อ่า
ถ้าแนะนำถ้าจะมาทานเงาะให้มาช่วงเดือนนี้ค่ะมิถุนา
ค่ะ
เป็นเงาะที่เดือนที่อร่อยที่สุดคือเดือนมิถุนา
เดือนมิถุนา
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะมันได้น้ำฝน
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเป็นหลังจากมิถุนาไปเปลือกมันจะหนาขึ้นแล้วก็มันจะมี มันจะลงลงหัวแล้วมันจะแข็งอะค่ะมันจะไม่อร่อย
อ๋อ
ความความหวานมันก็จะไม่มีมันจะจืดไปเหมือนเป็นธรรมชาติของเงาะค่ะว่าพอมันเกินอายุอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้คือเงาะธรรมชาติของเขาก็จะเดือนนี้ค่ะอร่อยสุด
อ่า
ก็คือเงาะมาทองผาภูมิต้องมาทานเงาะช่วงเดือนมิถุนายนใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
มิถุนายนนะคะใครสนใจสามารถสั่งมาได้เลยนะคะเข้าไปทาง เฟซบุ๊กของไร่
บำรุงสุข
ไร่บำรุงสุขค่ะ
บำรุงสุขนะคะส่งตรงถึงจุดนัดหมายเลย
ได้ค่ะรับส่งเคอรี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
สิ่งที่เห็นบอกว่าพ่อค้าแม่ขายท้อมากเลย รวมไปถึงคนซื้อด้วย
ค่ะ
เงาะจ้าเงาะทองผาภูมิเงาะทองผาภูมิซื้อกลับบ้านเป็นไงคะ
เป็นเงาะจันทร์
เป็นเงาะจานแกะออกมานี่โอ้โห
แกะออกที อ่า
แค่หยิบออกมาก็จับลูกนิ่มๆแล้วน้ำข้างในเยอะแน่ๆเลย
เออ จุดนี้พี่มาลีอยากจะฝากบอกถึงทุกคนยังไงแม่ค้าแม่ขาย
ค่ะ
ก็
ด้วย
ถ้าอยากจะฝากตรงนี้สำหรับแม่ค้านะคะว่าก็คือเราเป็นคนทองผาภูมิอยากให้รักษาเอกลักษณ์ของคนทองผาภูมิ
อืม
อยากให้เอาผลผลิตที่เป็นของทองผาภูมิแท้มาขาย ก็คือบอกลูกค้าไปเลยว่าอันนี้เป็นของทองผาภูมินะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าปัญหาเรามีปัญหาเกี่ยวกับว่าเงาะเราไม่อร่อยแล้วก็บอกไปตรงๆเลยว่าปีนี้มันแล้งน้ำเราไม่ถึงนะคะอาจจะมีเหนียวให้บอกไปตรงๆลูกค้าจะได้ไม่เสียความรู้สึกเวลาซื้อไปว่าเออ
อืม
บอกว่าอร่อยพอซื้อมาทำไมมันเหนียวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยาก
อืม
ฝากถึงคนขายของชาวอำเภอทองผาภูมินะคะ
ใช่
ค่ะแต่ถ้าหากว่าหลังกรกฎาไปกรกฎาสิงหา
ค่ะ
มันก็อาจจะเหนียวบ้าง
ก็คือ
ใช่ค่ะ
อืมก็
อ่า
มันมันจะหมดอายุมันมันมันจะแข็ง
คือรส รสชาติจะไม่อร่อยเหมือนเหมือนเหมือนกับช่วงเดือนนี้
อืม
ค่ะ
คือบางทีคนช่วงเนี้ยนักท่องเที่ยวเริ่มที่จะมาแล้วนะคะเริ่มที่จะมาจากกรุงเทพคือเขาบอกว่าช่วงนี้ต้องมาทานเงาะทองผาภูมิพอมาแล้วถ้ามันไม่ได้อย่างที่ตั้งใจนี่ก็คือเรากลับไปก็นะเสีย
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
ความรู้สึกถ้าอย่างเราเป็นคนซื้อ
อ่ะแผงแผงเมื่อสักครู่แผงอยู่จุดไหนบ้าง
อ่าค่ะ
แผงของเราอยู่ที่ตำบลหินดาดนะคะเป็นร้านค้าชุมชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผ่านมาไม่สะดวกที่จะแวะเข้ามาซื้อในสวนได้แวะซื้อที่แผงได้นะคะเรามีไปวางขายทุกวันค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่ที่ร้านเราก็จะเขียนป้ายว่าสวนบำรุงสุขผลไม้ปลอดสารค่ะ
อื
อืมค่ะ
ม
ค่ะ
เรื่องของการส่งเสริมการตลาดเรื่องของการส่งเสริมการปลูกเงาะนะคะทางอำเภอทองผาภูมิของเรามีการรวมกลุ่มยังไงบ้างคะ
มีกลุ่มของเราอำเภอทองผาภูมิเรามีกลุ่มไม้ผลของอำเภอทองผาภูมินะคะก็คือกลุ่มก็จะเยอะค่ะค่อนข้างเยอะรวมทั้งอำเภอ
อืม
ก็มีผลผลิตออกมาวาง ให้ให้ได้ ซื้อกันเยอะค่ะ ช่วงเดือนนี้ก็จะมีตั้งแต่ ห้วยขย่งลงมาถึงที่นี่เลยค่ะ ก็จะมีสวนเยอะหลายร้อยคนในกลุ่มอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
นี่สวนบำรุงสุขก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อยู่ในกลุ่มของผลไม้ผลทองผาภูมิ
อืม
แล้วของเราก็ได้ที่สวนเราที่หินดาดก็ได้ความ เมตตาจากท่านผู้ว่าคือท่านให้เราตั้งกลุ่มของกลุ่มสภาเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็แจกไม้พันธุ์พวกเงาะทุเรียนมาให้กับกลุ่มเราปลูกก็เริ่มปลูกไปแล้วก็ใกล้จะได้รับผลแล้วอันนี้คือความเมตตาของท่านผู้ว่าของเราค่ะ
ค่ะ อืมเทศบาลทองผาภูมินะคะส่งเสริมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เทศบาลทองผาภูมินี่คือก็ ส่งเสริมด้วยการช่วยการตลาดการสื่อเอการพวกสื่อสารทางเนี่ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
แนะนำ ทุกอย่างค่ะคือให้ให้ ให้ความช่วยเหลือกับชาวทองผาภูมิเยอะมากค่ะ
เออค่ะ
แล้วก็เวลามีงานก็คือการจัดงานไม้ผลทองผาภูมิงานวันผลไม้ก็เทศบาลทองผาภูมิก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคือเป็นการจัดให้กับกลุ่มชาวทองผาภูมิได้นำสินค้ามาขายค่ะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
นะคะไล่ของ
ต้องขอบคุณมากๆกับ
ไล่ของพี่สุมาลีไปตลอดพี่มาลีไปตลอดเลย
ค่ะ
อืม
นะคะก็เห็น
ไปก็ก็ไปค่ะก็บางถ้าบางปีถ้าหมดก่อนก็ก็เอาไปร่วมได้วันสองวันเพราะว่าของเราจะออกก่อนสวนอื่นนะคะ
อ
อืมขายดีขายืดี
ค่ะโดย
ม
ขายดีเลย
มากจะลูกค้าจะสั่งตรงเข้ามาซื้อในสวนเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
วิกฤตเป็นโอกาสจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณคุณฤดีคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราได้มีโอกาสลงสวนถ้าปกติแล้วมีงานเทศกาลผลไม้ทองผาภูมิเราก็จะไปเจอ
ใช่ ใช่จะไปเห็นแต่ข้างนอกใช
สวนต่างๆที่งานนะคะแต่ตอน่ นี้เรามาเห็นที่สวนแล้วบอกตามตรงเลยที่ฉันไม่กล้าชิมเยอะ
<chuckles> ที่มองมองมองไปบริเวณนี้นะจะจะบอกว่าเงาะทั้งนั้นเลยนะคะถ้าถ้าจะมองนี่ข้างบนนี่ข้างบนก็เงาะข้างหน้าก็เงาะ
นะคะ เห็นใจคนสวนนะคะดูแลเหมือนดูแลลูกนะคะตั้งเวลาในการให้น้ำนะคะและที่สำคัญก็คือความ
ใช่ อืม เอาใจ
วัชพืชต่างๆนะ
อ่าใช่
ใช่
คะบางสวนจะเห็นว่ามีต้นหญ้าขึ้นเยอะเป็นการเกื้อกูลกัน
ใช่
นี่คือเสน่ห์ของไร่ผสมผสานนะคะในการปลูกผสมผสานนะคะอย่างวันนี้ค่ะทีมงานสวทกาญจนบุรีนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะในส่วนของเทศบาลตำบลทองผาภูมิขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมินายกประเทศบุญยง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมด้วยทีมงานเลย
ใช่ค่ะวันนี้ลงพื้นที่พร้อมกับทีมงานเลยนะคะค่ะพาทีมงานมาใช่
ใช่ ให้มาเห็นนะคะ ก็ยังเหลือที่ประเภทที่ว่าขุดดินแล้วปลูกต้นเงาะ
<laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> อนาคตนะมีขายกิ่งไหมคะพี่มาเล
อืม
กิ่งเราแนะนำนะคะว่าไม่จำเป็นต้องทำจากสวนออกไปขายหรอกค่ะเพราะว่ากิ่งเงาะซื้อตรงไหนเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่พื้นที่ที่เราปลูกค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่เราไม่ได้เล็งผลประโยชน์ว่าเราจะต้องเอากิ่งของสวนเราไปขายว่านี่คือของสวนบำรุงสุขนะคะ
อืม
เอาไปปลูกแล้วจะรสชาติดีเราเราไม่แนะนำเพราะว่าไม่อยากโกหกลูกค้าที่ซื้อไป
อ่า
การปลูกเงาะมันอยู่ที่พื้นดินค่ะมันว่าเป็นอย่างกระซื้อที่ทองผาภูมิไปไปอาจจะไปปลูกราชบุรีหรือไปปลูกที่ว่าจังหวัดอื่น
ค่ะ
ก็ไปเจอดินที่อื่นมันก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะสุดท้ายจริงๆพี่มาลีขาขอเบอร์หน่อยติดต่อจะมาเที่ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรของสวนนะคะศูนย์แปดศูนย์ค่ะเจ็ดแปดสามเก้าเจ็ดสองเก้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดสองเก้า
สองเก้าค่ะ
เก้าเจ็ดสองเก้าตามนี้เลยนะคะใครสนใจจะมาเก็บเงาะเป็นชาวเป็นสาวชาวสวนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ อากาศดีๆที่นี่ทองผาภูมิ
ค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะใครสนใจมาที่นี่ที่ลิ่นถิ่นทองผาภูมิ กาญจนบุรีนะคะยินดีต้อนรับเลยทีเดียวนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านนายกเทศมนตรี
ต่อ
ตำบลทองผาภูมิ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทีมงานวันนี้วันนี้พี่แตงโมวรังคณาแดงแสงค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ปูฤดีสีทองค่ะแล้วก็คุณ
พร้อมด้วย
คุณนาลีขยันค่ะ
คุณนาลี ค่ะ
ค่ะนะคะคุณนาลี
ค่ะ คนขยันค่ะ
คนขยันอ่ะพวกเราก็คนขยันด้วยนี่ลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ